แกฉันจะบอกอะไรให้ อันนี้คือบัตรของซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะคือฉันเห็นมันมีส่วนลดนะ190 บาท ฉันอยากได้ว่าส่วนลดมากเลยใช่ปะ ฉันก็มานั่งสังเกต ก็มีเบอร์ 026601000โทรไปแล้ว รอนานมาก สิทธิพิเศษสำหรับคุณก็จะเป็นภาษาอังกฤษโฆษณาใช่ปะ พูดเป็นคุณพูดภาษาอังกฤษฟังไม่ออกหรอก พอฟังไปเรื่อยเหมือนต้องการคนมีการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะคุยอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นโทรสะบ้านแต่ฉันว่ามันไม่ใช่ ทำไมถึงไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันจะเล่าให้ฟัง หงุดหงิดไง ไม่ใช่หงุดหงิดนะเฉยๆ คือรู้สึกแย่ ไม่ ฉันจะบอกพนักงานผู้มีการศึกษาทุกอย่างนะ ฉันไม่ต้องการว่ะ ถ้าฉันเป็นเจ้าของนะ ฉันจะเอาท็อปออกไปเลย ถ้าทำคนแบบคนปกติทั่วไปช็อปไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ ฉันแค่คิดว่า เหมือนว่าฉันถามว่า ถ้าฉันใช้ Gmail อ่ะ ถ้าฉันใช้ ฉันเคยใช้ Hotmail Login ฉันเคยใช้แกรู้ป่าวพวกแกโง่ตรงที่ผู้บริหารของ Google คนที่เป็นฝรั่งคนนั้นอะฉันว่าฉันจะจ้างมาทำงานทุกอย่างในองค์กรเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ <coughs> คนนั้นรวยมากนะ แล้วยังไงก็ฉลาดอะเพราะว่าลองใช้ทุกอย่างอย่างจริงจังไงฉันทำทุกอย่างตามฝรั่ง ไม่ แต่ดวงจิตฝรั่งดีหลายอย่างทำตามได้นะ อย่างเช่นทดลองทุกอย่างอย่างจริงจังเว้ย ฉันเล่น Google ตอนตั้งแต่ฝรั่งเล่นเลย ดาวน์โหลดที่อะไรก็ตามหมดแล้ว <laughs> สงสัยจะใช่ ฉันจะทันไหมเนี่ย ฉันล็อกอิน Gmail ไม่ได้ใช่ปะ พอล็อกอิน Gmail ไม่ได้ ฉันก็ถามพนักงานว่า พี่ ถ้าหนูจะเปลี่ยนเป็น Gmail ได้ไหม เปลี่ยน Gmail ได้ไหม ทีนี้แกต้องอย่าแจ้งเตือน Gmail เข้าไป เพราะงั้นเมลแกจะเต็มไง ทีนี้ฉันบอกว่าพี่เปลี่ยน password ให้หนูด้วยได้ไหม เพราะว่าเมลมันแจ้งเตือนไม่ได้ ทีนี้แกต้องทำเว็บแบบที่ อีเมลไม่ต้องลิงก์กับเมลเลยอะเพราะว่าแกสั่งสินค้าแกจะกลัวโกงทำไมวะ ไม่โอนตังแกส่งสินค้าถึงบ้านอะ อะไรก็ไม่รู้นั่นดิ <laughs> ฉันว่าเว็บฉันฉลาดสุด ไม่ใช่เว็บฉันหรอก <laughs> เว็บไม่หลวง ไม่ใช่